สุด โคตรสุด ไฟโคตรสว่าง ออกมาใหม่แล้วครับผม นี่เลยสมาร์ทวอทช์นะครับ รุ่นนี้เนี่ยนะครับดูครับมีไฟฉายนะครับ สามารถโทรเข้าโทรออกได้นะครับ มีแกลเลอรี่นะครับ บอกว่า น้ำตาลในเลือดนะครับ หรือกับเผาผลาญพลังงานนะครับ แจ้งเตือนนะนี่แล้วก็โหมดสปอร์ตครับออกกำลังกายนะครับ ที่สำคัญคือแจ้งเตือนข้อความครับ นี่คือสมาร์ทวอทช์นะครับ ที่ได้รับรองมาตรฐานนะครับคือไฟสว่างมากดู นี่ดูดิ เปิดตัวออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับสมาร์ทวอทช์ตัวนี้นะครับ สวยงามมากดูดิ ที่สำคัญคือน้ำหนักไม่หนักนะครับ เบานะครับ เรามาดูฟีเจอร์ด้านในกันเลยนะครับ เปิดเครื่องออกมานะครับ นี่ หน้าปัดนะครับสามารถ เลื่อนได้โดยการกดค้างนะครับ ที่สำคัญคือเปลี่ยนหน้าจอเป็นรูปของเราได้ด้วยเห็นไหม นี่ครับ โหได้ดูหน้าจอครับ ดูโคตรละเอียด สวยมากอะ ให้สีมาแบบ ดูดิ ดูที่ให้แสงมาแบบ สม่ำเสมอมากครับตัวนี้ เอามาดูกันครับด้านในเป็นอะไรบ้างนะครับ นี่เห็นไหมครับ แจ้งเตือนข้อความครับ นี่ แจ้งเตือนข้อความใน Facebook นะครับเห็นมาดูฟีเจอร์หลักๆครับผมนี่ครับ เผาผลาญพลังงานนะครับ นี่ อันนี้คือวัดโหมดการนอนนะครับ เวลาเรานอนเนี่ยเราใส่นะครับ แล้วก็ ดูว่านอนเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ นี่ชีพจรหัวใจครับผม การเต้นหัวใจนะครับ อันนี้คือ ออกซิเจนในเลือดนะครับ อันนี้คือ น้ำ นะครับ ให้ดื่มน้ำนะ อันนี้คือสภาพอากาศนะครับ ดูดิ เห็นไหม ทุกคน สภาพอากาศครับ คืออันนี้คือเปิดปิดเพลงนะครับอันนี้คือเพิ่มได้นะ นี่ ดูครับ ที่สำคัญครับเข้ามาพร้อมแอปครับ แอปตัวนี้เลยเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับทุกคน Dafit ครับผม Dafit นี่แอปนี้เลยนะครับโหลดเข้าไปครับผม เห็นไหมครับว่า ดูดิ ให้ทำมาโคตรดีเลย KT75 นะตัวนี้ นะครับ โดยการแจ้งเตือนนะครับ เราสามารถ control ได้ว่าจะให้เปิดปิดอะไรบ้างนะครับ นี่ นาฬิกาปลุกนาฬิกาโลกนะครับ กดชัตเตอร์เห็นไหม กดภาพนะครับ ถ่ายรูปเนี่ย เห็นไหมดูไหม กดนี่เห็นไหมครับบันทึกภาพแล้ว นี่ครับ ง่ายมากดีมากเลยนี่ครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูโหมด ลองใส่ดูบ้างนะครับ สำคัญคือแบบเวลากดไฟเห็นไหม นี่ เขาอยู่ที่มือเราเลยนะครับเวลากดไฟนะฮะ กดปิดนี่ครับ กดเปิดเลื่อนเลยครับ อันนี้คือเขาจะลิงก์บลูทูธกับเครื่องโทรศัพท์ของเรานะครับ อันนี้วัด อัตราการเต้นของหัวใจนะครับ เปลี่ยนหน้าปัด เปลี่ยนในมือถือเราได้เลยครับผมนี่ ไวมาก นี่ สามารถ custom ได้ด้วยนะดูครับ custom รูป custom สี เห็นไหมเป็นสีแดง วัดได้หมดเลยนะทุกอย่างนะครับเราสามารถใส่ข้อมูลเข้าไปในนี้นะครับแล้วก็ บันทึกของเราได้เลยนะครับประจำวันนะการเดินการนั่งอะไรเงี้ยนะครับตั้งค่าอื่นๆอันนี้คือตั้งค่าอันนี้คือลองไม่ยังไม่รองรับภาษาไทยนะครับเห็นไหม ยังไม่มีภาษาไทยนะครับ ใช้อังกฤษอย่างเดียว พลิกหน้าจอ แล้วก็ จะขึ้นเห็นไหมครับนี่ พลิกหน้าจอเห็นไหมครับนี่ เช็คสภาพอากาศนะครับ คือเขาจะลิงก์เข้าไปในมือถือของเรานะครับมือถือของเราตั้งค่าแบบไหนนะครับก็จะ ตั้งค่าแบบนั้นเลยที่สำคัญคือแจ้งเตือนสุขภาพของผู้หญิงด้วยนะครับเช็ครอบประจำเดือนนะครับ นี่ เห็นไหม ปรับสภาพการตั้งครรภ์นะครับเนี่ย ราคาแค่นี้ครับทุกคน สามารถทำได้ขนาดนี้เลยนะครับราคาแค่นี้นะ เดี๋ยวผมปักตะกร้าให้นะครับใครสนใจเนี่ยกดตะกร้าได้เลยนะครับตัวนี้นะครับนี่ ดีมากๆครับทุกคน เห็นไหม นี่ หน้าปัดคือแบบเลื่อนเองปรับเองได้ครับใส่ภาพได้ เวลาจะใส่ภาพนะบางคนแบบอยากใส่ภาพเอง กดที่แก้ไขนั่นเอง แก้ไขแล้วก็มีรูปอะไรของเรา สามารถใส่ไปได้เลยนี่ รูปนี้ ปรับสมดุลหน่อย แล้วกดเสร็จสิ้นครับทุกคน เสร็จสิ้นเสร็จแล้วครับเราก็ ไปเลือกสีหน่อยเป็นสีขาวหรือสีดำ สีขาวนะครับ แล้วก็กดเซฟครับทุกคน รอแป๊บหนึ่งนะครับนี่กำลังโหลดเห็นไหม นี่ครับทุกคนสวยมากดูดิ สีแบบ ดูดิเห็นไหมเห็นไหมเห็นความละเอียดไหม เห็นความละเอียดไหมครับ ละเอียดมากทุกคน คือแบบใครกำลังมองหานาฬิกานะครับ ตัวใหม่นะครับ แนะนำเลยนะตัวนี้นะครับ คือดีมากดีจริงๆนะครับ สวยมากสวยมากสวยจริงๆ นี่ครับ เช็คข้อความเห็นไหม แจ้งเตือนเงินนะครับ มาหมดเลยนี่ โทรเข้าโทรออกได้ด้วยนะครับ ดีมากๆเนี่ยทุกคนดูดิ โทรเข้าโทรออกรับสายได้ครับ เจ๋งไหม เจ๋งนะ ราคาแค่นี้นะครับ แต่ฟังก์ชันนี่ครบครันมากนะครับ หน้าจอนะครับ น่าจะ2 นิ้ว สวยมากครับ ใครสนใจเดี๋ยวปักตะกร้าให้ครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย